กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง perspectiveflow ครับ วันนี้ช่องของเราจะพาไปดูมุมมองแฟนบอลอาเซียน ซาเรต บริษัทเอเย่นต์จากญี่ปุ่น ยืนยันว่าพวกเขาได้ตัวธีรทันเผยพิมายเข้าร่วมทีม แต่มีเสียงตอบกลับไปว่าแน่ใจนะว่าไม่ได้เอาไปดอง สำหรับธีรศักดิ์ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องการท่าเรือ เอฟ ซี จนเกาะกลุ่มรุ่นดาวซัลโว และได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางเซกได้ยืนยันว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปี ได้เข้ามาอยู่ในสังกัดของพวกเขาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเอเย่นต์ดังกล่าว ยังดูแลนักเตะชื่อดังอย่างยูยะ โอซาโกะ อายาเสะ อุเอตะ และทาคุมิ มินามิโนะ เป็นต้น การดึงนักเตะไทยไปเล่นให้กับทีมต่างประเทศไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือทำให้ประชาชนสงสัย แต่มีแง่ดีและแง่ร้ายที่ควรถูกพิจารณาอย่างละเอียดอ่อน ในแง่ดีเมื่อนักเตะไทยได้รับโอกาสไปเล่นในลีกที่มีความแข็งแกร่งเช่นลีกญี่ปุ่น นอกจากจะสามารถพัฒนาทักษะและประสบการณ์ใหม่ๆ ยังสามารถช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงของนักเตะไทยและฟุตบอลไทยในระดับโลกได้ ทำให้เกิดการเปิดโอกาสให้นักเตะไทย ต่อมาได้มีโอกาสได้รับการดูแลจากทีมชั้นนำในอนาคต หลังจากเรื่องนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีแฟนบอลชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงมุมมองหลากหลายมุมมอง ไปฟังกันเลยครับว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากมุมมองแรกเลยครับ ความหวังอนาคตทีมชาติไทย จากที่ได้ดู เอ เอฟ ซี เทคนิคดี มีความแข็งแกร่ง มีความเร็ว ถ้าได้เล่นที่ญี่ปุ่นผมว่าเก่งขึ้นแน่นอน ถือว่ามีความหวังกับตัวแทนมุ้ย มุมมองต่อมาครับ คล่องตัว ไหวพริบดี หาจังหวะให้ตัวเอง ดีมากๆเด็กคนนี้ เหลือจบสกอร์แบบเวิลด์คลาส จบสกอร์แบบนี้ให้กึ๋น ลุย มุมมองต่อมาครับ โชคดีไอ้นาย สู้ๆ ตั้งใจเอาเด้อ โอกาสมาถึงแล้ว จากใจคนชุมพวง แต่เชียร์ท่าเรือกับสวาทแคส มุมมองต่อมาครับ สำหรับตัวผมนะ ไม่มีทีมสโมสรที่เชียร์ แต่ชอบธนกฤต โชติเมืองปรัก น่าจะได้ไปต่างประเทศเร็วๆนี้ มุมมองต่อมาครับ น้องมันเก่งนะ และจะโหดกว่านี้ ถ้ามีกุนซือเก่งๆช่วยเพิ่มความคม ความเด็ดขาดกว่าที่เป็นอยู่ สรีระพร้อมมาก มุมมองต่อมาครับ ภาพตอนเอเชียคือหน้าเป้าที่เร็วมาก ถ้าได้โค้ชดีๆมาสอน พลิกแบบพี่ตุ๊ก รับรองคมสุดๆ มุมมองต่อมาครับ ปรับตัวในการร่วมเล่นตามสไตล์เจแปนเวย์ได้นะ เขาจะเป็นเพชฌฆาตติดปีกเลยล่ะ ขอให้กำลังใจน้องธีรศักดิ์ครับ มุมมองต่อมาครับ เด็กมีพรสวรรค์และพรแสวง พร้อมที่จะเพิ่มประสิทธิภาพชั้นสูงจากทุกองค์กร มุมมองต่อมาครับ ธีรศักดิ์เรตตีขนาดนี้ แต่ทำไมท่าเรือจัดให้เล่นตัวสำรองตลอด บางทีก็ลงเล่นครึ่งหลัง ห้าถึงสิบ นาที บ้างอย่างเต็มที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แปลกดีนะ มุมมองต่อมาครับ ถามจริงๆ ที่ญี่ปุ่นมันจ้างนักเตะฝีเท้าดีๆของไทย ไปดองหรือดีนะที่ยังไม่ได้เงิน แต่ข้อเสีย ฝีเท้านักเตะไม่พัฒนาเท่ากับญี่ปุ่น เตะตัดขาความเจริญของฟุตบอลไทย มุมมองนี้นะครับ เขาหมายถึงว่า ที่เอเจนซี่ญี่ปุ่นเนี่ยจ้างนักเตะไทย เพราะว่าน่าจะเอาไปดองไว้แล้วก็ไม่ฝึกให้เหมือนตัดความเจริญของวงการฟุตบอลไทย มุมมองต่อมาครับ ไม่มีทรงเลยนักเตะไทย ส่วนใหญ่รูปร่างไม่ดี พวกนักเตะรูปร่างดีๆมีเยอะ ทีมในไทยลีกไม่เอามาพัฒนา มุมมองต่อมาครับ ท่าเรือไม่ค่อยให้เวลาเล่นเต็มเวลา เก้าสิบ นาที ทั้งที่นอกมันเก่งและการทำประตูคมกว่าทุกคนในทีม ไม่ค่อยให้โอกาสน้อง ญี่ปุ่นดึงไปเล่นได้ประสบการณ์ดีแน่นอน มุมมองต่อมาครับ เชื่อแม่ง ถ้าคุณขายตัวเองไม่ได้ ขายภาพลักษณ์ทำให้คนญี่ปุ่นหลงใหลไม่ได้ เก่งไปก็เท่านั้น นักบอลที่ออกไปหากินทั่วโลก นับเท่าเม็ดทรายที่หาดเดจาเนโร ใครพูดไว้จำไม่ได้แล้ว ถ้าคิดว่าจะไปเพื่อศึกษาเพื่อรายได้เดือนละห้าหมื่นไปเลย ไม่ต้องห่วงถ้ามันจะเอาเก่ง แอฟริกาทั้งทวีป บราซิล อุรุกวัย อาร์เจนตินา ลีกสอง ลีกสาม มันทำไมไม่เอาไป ทำไมต้องมาเอาไทยไปนั่งเล่นข้างสนาม แล้วขาดโอกาสแบบนี้ ที่สำคัญเอาเราไปสเก๊าว่าอ๋อ ไทยแลนด์มันเล่นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ มุมมองต่อมาครับ ไปเล่นเจลีกแล้วกลับมาไม่เห็นมีใครรุ่งสักคน มีแต่เจ็บแล้วกลับมาดังเดิม ไปก็ไม่ได้เล่น เลยไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงไหน ล่าสุดก็เอกนิษฐ์ไปช่วยจัดเก็บอุปกรณ์ฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่น มุมมองต่อมาครับ ส่วนใหญ่ของเราเขาจะดองโอกาสได้ลงสนามแทบจะไม่ได้มียิ่งใหญ่ญี่ปุ่น แล้วอย่าเลยเขาไม่ยอมรับนักเตะแถวบ้านเราอยู่แล้ว มุมมองต่อมาครับ ในความคิดผมอยากให้ย้ายไปหาโอกาสลงกับทีมกลางๆในไทยลีก เพื่อให้ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องดูจะดีกว่าไปนั่งรอโอกาสที่ญี่ปุ่น สำหรับมุมมองในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งของชาวอาเซียนที่เป็นแฟนบอลเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นมุมมองของคนทั้งหมดได้นะครับ ขอบคุณครับ